ใต้ผืนน้ำยังมีความน่าทึ่งและปริศนาของสิ่งมีชีวิตต่างๆให้เราค้นหา จะเห็นได้ว่าเรายังพบเจอสัตว์สายพันธุ์ใหม่ๆอยู่ตลอด ซึ่งการพบเจอพวกมันเป็นครั้งแรกนั้น มักทำให้เกิดคำถามว่า สัตว์ที่แปลกประหลาดเหล่านี้คืออะไรกันแน่ นี่คือ หก คลิปไวรัลของสัตว์ปริศนาที่เราจะมาหาคำตอบว่า ตัวจริงของพวกมันคืออะไร เอเลี่ยนที่เปลี่ยนร่างได้ มีวิดีโอที่ดึงดูดความสนใจจากอินเทอร์เน็ต และกลายเป็นไวรัลในเวลาไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ฟุตเทจจากใต้ทะเลลึกปรากฏรูปร่างของบางสิ่งลอยอยู่นิ่งๆ แต่มันก็ดูแปลกตาราวกับเป็นวัตถุประหลาดบางอย่างที่ใครทำขึ้น ก่อนที่มันจะค่อยๆเปลี่ยนรูปร่าง และทำให้เราเห็นว่ามันคือสิ่งมีชีวิต และมันมีหน้าตาแตกต่างจากสัตว์ทั่วไปมาก นอกเหนือจากนั้น วิดีโอนี้ยังถูกถ่ายเอาไว้ที่ความลึกกว่า หนึ่งพัน เมตร เจ้าสัตว์ที่หน้าตาราวกับเอเลี่ยนนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ จริงๆ แล้ววิดีโอนี้ถูกเผยแพร่บน YouTube มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้ว โดยบอกไว้ว่ามันถูกถ่ายโดยยาน อาร์ โอ วี ในความลึก สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ฟุต หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมตร จากมหาสมุทรอินเดีย หากเคยติดตามคลิป สิบ สัตว์ทะเลสุดแปลก อาจจะพอคุ้นตากันบ้าง ว่ามันคือสัตว์ที่อยู่ในสายพันธุ์ Comb jelly Comb jelly หรือเซโนโฟรา คือประเภทของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังคล้ายกับแมงกะพรุน และแพร่กระจายอยู่ในทะเลทั่วโลก พวกมันมักมีลำตัวโปร่งใส มีร่างกายแตกต่างกันไปตั้งแต่ลำตัวกลมไปจนถึงตัวแบน ขนาดของมันก็แตกต่างกันตั้งแต่เล็กเพียงไม่กี่มิลลิเมตร ไปจนถึงตัวที่ใหญ่กว่า หนึ่ง เมตร จุดเด่นของพวกมันคือมีอวัยวะเคลื่อนที่ที่เปลี่ยนสีไปมาได้ เรียกว่าซิเลีย ส่วนใหญ่แล้วพวกมันมักมีสีแดง แต่ตัวที่อยู่ในคลิปนั้นมีสีดำ ซึ่งหาได้ยาก หน้าตาที่เปลี่ยนไปในคลิปนั้นคือภาพที่ถ่ายจากมุมบนในขณะที่มันกำลังอยู่นิ่ง ถึงแม้มันจะไม่ใช่เอเลี่ยน แต่มันก็เป็นสัตว์ที่แปลกและน่าทึ่งไม่น้อย ในช่วงท้ายคลิปจะเห็นว่ามันถูกแรงดันจากยาน อาร์ โอ วี ทำให้มันขาดออกจากกันเป็นสามส่วน เป็นเอเลี่ยนที่โชคร้ายมาก ก้อนเนื้อปริศนา คลิปวิดีโอนี้ถูกถ่ายเอาไว้เมื่อปี สองพันสิบสอง ระหว่างการขุดเจาะน้ำมันใต้ทะเลลึกใกล้กับชายฝั่งของสหราชอาณาจักร และระหว่างนั้นเองก็มีบางสิ่งบางอย่างผ่านกล้อง ภาพที่ปรากฏเป็นเหมือนก้อนเนื้อบางอย่างขนาดใหญ่โปร่งใสสีน้ำตาล คล้ายก้อนผ้าห่มขนาดยักษ์ มันค่อยๆลอยสยายไปตามน้ำช้าๆ กลายเป็นภาพที่น่าทึ่งและน่าขนลุกในเวลาเดียวกัน หลังจากภาพนี้เผยแพร่ ก็มีนักวิทยาศาสตร์ได้ออกมาอธิบายว่าสิ่งมีชีวิตปริศนานี้ จริงๆแล้วก็คือแมงกะพรุนน้ำลึกขนาดใหญ่และหายากชนิดหนึ่ง นั่นคือ Deepstaria แมงกะพรุนยักษ์นี้อาศัยอยู่ในน้ำลึกราว หกร้อยถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ในทะเลแอนตาร์กติก ไปจนถึงสหราชอาณาจักรและอ่าวเม็กซิโก ร่างกายของมันเป็นแผ่นบางใสขนาดใหญ่ที่กางออกในรูปร่างคล้ายกระดิ่ง ซึ่งมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ สามสิบ เซนติเมตร ไปจนถึง หกสิบ เซนติเมตร พวกมันเป็นสัตว์สันโดษและกินสัตว์เล็กๆที่ลอยเข้ามาติดด้านในตัวของมัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่สัตว์ที่มีอยู่น้อยเหมือนสัตว์หายากอื่นๆ แต่มันก็ยังเป็นสัตว์ที่ไม่ได้ถูกพบตัวเป็นๆได้ง่ายนะ การปะทุของแม่น้ำ ปี สองพันยี่สิบสอง มีการเผยแพร่วิดีโอน่าขนลุกใน Subreddit ที่ชื่อ The Depths Below Community ที่แลกเปลี่ยนกันเรื่องเกี่ยวกับท้องทะเลต่างๆ คลิปวิดีโอมาจาก topic ว่า Cthulhu is that you หรือนั่นนายหรือเปล่า Cthulhu แสดงชายคนหนึ่งกำลังพายเรืออยู่ในแม่น้ำ และมีคำพูดที่จับใจความได้ว่ามีบางอย่างอยู่ภายในน้ำถึง ยี่สิบ ตัว และจังหวะนั้นเอง ภายในน้ำก็เกิดเหมือนการระเบิดของอะไรบางอย่างใกล้ๆกับเรือ ตามด้วยการปะทุตามๆกันอีกหลายครั้งในบริเวณรอบๆ กลายเป็นเหตุการณ์น่ากลัวที่ได้รับความสนใจจากโลกอินเทอร์เน็ต และมีความคิดเห็นจำนวนมากมาย เช่น ไม่แปลกใจเลยที่บรรพบุรุษของเราถึงคิดว่ามีสัตว์ประหลาดในทะเลเต็มไปหมด หรือบอกว่ามันคือนางเงือกกำลังตีลังกา somersault แต่หนึ่งในนั้นคือความเห็นที่อธิบายว่ามันคือตัวอะไร และสิ่งนั้นก็คือพะยูนแมนาที หรือพะยูนหางกลม แต่สัตว์ที่เชื่องช้าและดูไม่มีพิษภัยสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยหรือ พะยูนแมนาทีคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในน้ำ โดยทั่วไปพวกมันมีขนาดใหญ่ราวๆ สาม เมตร และหนักราวๆ สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย กิโลกรัม พวกมันเป็นสัตว์ที่ชอบอาศัยอยู่ในบริเวณน้ำตื้นที่กระแสน้ำไม่ไหลเชี่ยว และมีอุณหภูมิอุ่นใกล้ๆกับชายฝั่ง โดยปกติพวกมันจะเคลื่อนที่ช้าๆ เพื่อกินพืชที่ขึ้นอยู่ตามพื้น ถึงแม้พวกมันจะเป็นสัตว์ที่รักสงบ แต่บางครั้งพวกมันก็สามารถตีน้ำจนทำให้เกิดเป็นเหมือนน้ำที่ปะทุขึ้นได้ด้วย ซึ่งเหตุผลมาจากการที่พวกมันอาจตกใจ หรือรู้สึกถึงอันตราย รวมถึงบางครั้งก็เป็นพฤติกรรมการผสมพันธุ์ของพวกมันด้วย ที่ตัวผู้แต่ละตัวจะแย่งกันเข้าหาตัวเมีย สำหรับกรณีในคลิปนั้นเป็นฝูงพยูนแมนาทีที่อาจจะตกใจจากเรือที่พายเข้าไปใกล้นั่นเอง ซึ่งมีคลิปอื่นๆที่จะเห็นฝูงพยูนแมนาทีมีพฤติกรรมในแบบเดียวกัน เพราะนั่นเป็นการป้องกันตัวของพวกมันนั่นเอง ปัจจุบันพยูนในหลายสายพันธุ์รวมถึงสายพันธุ์ในบริเวณประเทศไทยนั้นเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ดังนั้นหากพบเห็นพวกมันตามธรรมชาติก็ไม่ควรไปรบกวนหรือทำให้พวกมันตกใจกลัว ซึ่งในบางประเทศการแตะต้องพวกมันอาจเป็นเรื่องผิดกฎหมายด้วย หนวดหมึกที่ยาวหลายเมตร ลึกลงไปในอ่าวเม็กซิโกกว่า สองพันห้าร้อย เมตรใต้ทะเลลึก มีวิดีโอการพบเจอสัตว์ใต้ทะเลที่ทั้งหายากและน่าขนลุก จนกลายเป็นหนึ่งในคลิปวิดีโอที่โด่งดังที่สุดของสัตว์ปริศนาใต้ทะเล คลิปวิดีโอนี้มาจากยาน อาร์ โอ วี ของบริษัทขุดเจาะน้ำมัน เมื่อปี สองพันเจ็ด ห่างออกไป สองร้อย ไมล์ หรือราว สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร จากเมืองฮุสตัน เมื่อกล้องของยาน อาร์ โอ วี จับภาพของหมึกตัวหนึ่งได้ แต่ที่น่าทึ่งคือมันเป็นหมึกที่มีหนวดยาวมาก โดยมันยาวกว่าตัวของมันเองหลายเมตร ทำให้เกิดเป็นคลิปที่น่ากลัวของสัตว์ที่ดูผ่านๆแล้วราวกับเอเลี่ยน ซึ่งกำลังเฝ้าดูมนุษย์โลกจากใต้ทะเลลึก หมึกที่เห็นอยู่นี้คือหมึกที่มีชื่อว่า Bigfin Squid หรือ Magnapinna Squid Bigfin Squid คือหมึกน้ำลึกที่มีจุดเด่นคือหนวดที่ยาวเป็นอย่างมาก โดยเชื่อว่ามันยาวตั้งแต่ สี่ เมตรถึง แปด เมตร นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังเชื่อว่ามันเป็นหมึก squid หรือหมึกกล้วย สายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในน้ำลึกที่สุด และเป็นหมึก squid สายพันธุ์เดียวที่อาศัยอยู่ใน Hadal Zone โดยพบเห็นมันที่ทะเลลึกถึง หกพันสองร้อยสิบสอง เมตร แม้จะมีการพบเห็นมันหลายครั้งแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังเป็นสัตว์ที่เต็มไปด้วยปริศนาต่อนักวิทยาศาสตร์ เช่น มันจะควบคุมหนวดของมันทำอะไรได้บ้าง และการที่เราไม่เคยเห็นมันตั้งแต่ยังเล็กจนโตเต็มวัย ทำให้เราไม่แน่ใจว่าตัวอย่างที่เราเห็นนั้นคือตัวที่โตเต็มที่แล้วหรือยัง ปีศาจสปาเกตตี้ หากคุณรู้จักลัทธิพาสตาฟาเรียน คุณย่อมต้องรู้จักปีศาจสปาเกตตี้ลอยฟ้า หรือ Flying Spaghetti Monster พาสตาฟาเรียนคือศาสนาที่ก่อตั้งขึ้น เพื่อประท้วงทฤษฎีผู้สร้างอันชาญฉลาดที่ถูกนำไปสอนให้กับเด็กๆในโรงเรียนบางแห่ง โดยลัทธินี้เต็มไปด้วยแนวคิดที่แปลกและพิสดาร ซึ่งหากมีโอกาสเราอาจจะได้มาลองดูเรื่องราวของพวกเขากันในอนาคต ซึ่งหนึ่งในแนวคิดสุดแปลกคือ พระเจ้าที่ทรงอำนาจของพวกเขานั้นมีรูปร่างเป็นก้อนสปาเกตตี้ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า แม้จะฟังดูแปลกแหวกแนวขนาดนี้ แต่เกือบสิบปีให้หลังก็มีการถ่ายวิดีโอของสัตว์ที่มีหน้าตาแบบนี้ได้จริงๆ ในปี สองพันสิบห้า มีการเปิดเผยวิดีโอจาก Project Serpent โดยถูกถ่ายเอาไว้ได้จากตอนใต้ของทะเลแอตแลนติก ภาพของสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะของก้อนเนื้อจำนวนมาก พันเกี่ยวกันเป็นก้อน โดยมันกำลังเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆบนพื้นทะเล ด้วยหน้าตาของมันจึงถูกเรียกเล่นๆว่า Flying Spaghetti Monster สัตว์ที่แปลกประหลาดนี้ถูกระบุว่าน่าจะเป็น Bathyphysa conifera และมันไม่ใช่สัตว์แค่ตัวเดียว แต่เป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่เกาะติดรวมกัน โดยพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตในอันดับไซโฟโนฟอร์ เหมือนกับอโปเลเมียที่เราเคยพูดถึงไปแล้วเมื่อไม่นานมานี้ ใน สิบ สัตว์ทะเลสุดแปลกภาคที่สาม เมื่อเราเจอสัตว์ที่มีหน้าตาเหมือนปีศาจสปาเกตตี้ลอยฟ้าแล้ว ก็ทำให้สงสัยว่า หรือจริงๆศาสนาพาสตาฟาเรียนจะเป็นของจริงกันนะ สายตาของหมึกเรืองแสง ลองจินตนาการว่าคุณดำลงไปในทะเลลึก แล้วจู่ๆก็ถูกพุ่งเข้าหาจากสัตว์ขนาดใหญ่คล้ายหมึก แม้มันจะจู่โจมไม่สำเร็จ แต่คุณก็ถูกมันจ้องมองด้วยดวงตาที่เรืองแสงอยู่ในความมืดมิดของทะเลลึก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับยาน อาร์ โอ วี ของ Oceaneering ในปี สองพันสิบ เมื่อยานถูกโจมตีโดยหมึกยักษ์ที่โกรธเกรี้ยว ก่อนที่มันจะลอยห่างออกไป และคอยมองดูยาน พร้อมกับเปล่งแสงออกมาที่ปลายหนวด หมึกเรืองแสงนี้คือ Dana octopus squid หรือทานิงเจียดาเน โดยมันมีชื่อเรียกเล่นๆว่า Flasher Squid หรือหมึกไฟกระพริบ Dana octopus squid คือหมึก squid ที่มีช่วงตัวและหนวดค่อนข้างสั้น หากเทียบกับหมึกชนิดอื่นๆ มันมีตาโต ขนาดของมันใหญ่ราวๆ สอง เมตร และหนักกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม จุดเด่นที่สุดของมันคือ มีอวัยวะส่องแสงได้ขนาดราวๆลูกมะนาวอยู่ที่ปลายหนวด นักวิทยาศาสตร์คาดว่ามันมีไว้เพื่อทำให้สัตว์อื่นๆ ทั้งเหยื่อและนักล่ามึนงง ไปจนถึงใช้เพื่อการหาคู่ด้วย Dana octopus squid เป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำเก่งมาก ทำให้มันเป็นนักล่าที่เก่งกาจและหาตัวจับได้ยาก มันจึงเป็นหมึกยักษ์อีกชนิดที่เรื่องราวต่างๆของมันยังเป็นปริศนาต่อนักวิทยาศาสตร์ แต่เชื่อว่ามันคือหนึ่งในหมึกที่ดุร้ายจากการเข้าโจมตียาน อาร์ โอ วี หลายๆ ครั้ง และเป็นนักล่าที่น่ากลัวจากทะเลลึก ถึงแม้คลิปต่างๆในวันนี้จะไม่ได้เป็นสัตว์ประหลาดจากตำนานหรือเอเลี่ยนจากต่างดาว แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าท้องทะเลยังเต็มไปด้วยปริศนา รวมถึงมีเรื่องใหม่ๆให้เราได้เรียนรู้อยู่เสมอ และสัตว์เหล่านี้ก็จะยังเป็นสัตว์ประหลาดสำหรับเราที่ยังรู้จักมันไม่ดีพอนั่นเอง สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ คลิปต่างๆในวันนี้นี่เป็นแค่ส่วนน้อยนะครับ ยังมีคลิปแปลกๆอีกหลายคลิปมาก หากชอบคลิปแบบนี้หรือว่ามีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เอาไว้ เราอ่านเสมอครับ และยินดีรับทุกความคิดเห็นครับผม เรามีระบบ Super Thanks สามารถสนับสนุนให้เราทำคลิปต่อๆไปได้นะครับ ถ้าชอบสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปต่างๆที่เราจะทำต่อไปในอนาคต ขอบคุณที่รับฟังพร้อมเหลานะครับ